สวัสดีค่ะพบกับช่องรอบกกอกนะคะ ตอนนี้ค่ะ ระหว่างเดินทางกลับก็มาเจอฝนแล้วค่ะนะคะ โอ้โหฝนตกอย่างแรง ที่มุกน่าจะตกนะพ่อเนาะที่ศาลมุกดาหาร
ตกทั่วไปมันอยู่ว่าตกเฉพาะอยู่ที่เดินนคร
อ๋อเรื่องนกพาตกนะคะทุกคน แล้วก็ค่อยๆกลับ
แต่มันก็ซาอยู่นะมาแถวนี้นะก็ซาลงเรื่อยๆ
ก็ไม่แรงเนาะ มันก็เป็นบางที่นะคะ
ข่าวพายุอยู่เด้
ข่าวพายุเนาะกกอกไม่รู้ตกหรือเปล่า หน้าฝนต้องทำใจพ่อบอก
แล้วตกมาก่อนเลย
ใช่ค่ะ
นู่น
เพื่อนๆคงกินข้าวกันแล้วล่ะเนาะ
เออ
<laughs>
นี่ก็
แต่เราก็กินแล้วนะคะ FC แวะกินแล้วค่ะเมื่อกี้นี่กว่าจะถึงก็จะประมาณบ่ายๆนู่นละค่ะ
เจ้าหมอนโทรมาอยู่ พ่อแม่มากินขนมจีนร้านยาอะไรนะไตปลา
ไม่ไตปลาหรือเปล่าแกงไตปลา
ว่า
ของคุณ เจนเฮิร์บนี่แหละ แกบอกอยู่ค่ะว่ามากินแกงไตปลาเป็นหม้อๆแกบอกแกสมอนโทรมา นี่ค่ะอีกกี่กิโลจะถึงพ่อ
ต้องไปแจ้งเหรอ 40ประมาณ
40 โลบ่โอ้
รวด มาใกล้เลยเนี่ย
ค่ะใกล้จะถึงแล้วล่ะอีกสักพักก็ถึง
ก็เลยไปทำธุระเสร็จก็จะกลับไปศาลเหมือนเดิม
จ้า แล้วก็คอยไปให้กำลังใจลุงเหมือนเดิมนะคะ
รอบบ่าย
ช่วงนี้ลุงก็คงน่าจะไปทานข้าวกับทีมท่านทนายนะพ่อ
พักเบรกพักเที่ยง
แต่ช่างก็ถามหาน้องเมย์อยู่ในวันนี้ <laughs> ช่างบอกว่าไม่รู้ว่าเมย์จะเอาอีกอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวก็ถามน้องเมย์เลยเนาะพ่อเนาะให้เพื่อนถามเลยว่า
ถามมาอยู่ โทรมาอยู่
จะเอาหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆเราก็รอจน กี่เดือนแล้วพ่อ4 เดือนใช่ไหม
5 เดือนนี่นะ
5 เดือนนี้เนาะ
เมษาพฤษภา
ถ้าสิ้นปุ๊บนี่ก็เป็นเดือนที่5
มันสิ้นแล้วเด้
เบิ่งเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาใช่ไหมนี่นะ
มันที่1 กันยาเดือน
อ๋อ5 เดือนแล้วค่ะ FC รอ5 เดือนนะคะ แต่ถึงยังไงเราก็รอได้ค่ะนะคะทุกคน แต่มันก็ยาวนะ ไอ้บ้านที่เขายกไปของลุงจิมกี่เมตรล่ะ
ที่ไหน
ลุงจิมที่ไปจำปาดงอ่ะ
7 เมตรมั้ง
7 เมตรบ่อ๋อเมื่อกี้นี้ทั้งบ้านทั้งระเบียงหมด7 เมตรของเรานะ
ได้
9 เมตรบ่อ๋อ เป็นเลขที่สวยงามนะคะ9 เมตร
ข้างหน้า2 เมตร
อ๋อข้างหน้า2แล้วก็
2 เมตรหรือเมตร 80
อ๋อข้างหลังอีก7 เมตรใช่ไหมอ๋อค่ะก็เลยรวมเป็น9 เมตรนะคะในตัวบ้าน
โอ้ยรถเขายาวรถยกรถเครน
แต่ว่าวันนี้นี่ถ้าสมมติว่าดูก่อนนะคะแล้วพ่อ เสือก็ชวนนอนอยู่ได้วันนี้นะ
เดี๋ยวดูสถานการณ์ของช่างก่อน
ค่ะว่าจะเอายังไงเนาะ เพราะว่าฝนก็ตกไม่รู้เพื่อนจะทำงานได้หรือเปล่า แต่จริงๆเพื่อนบอกว่าจะไป วางเนาะ เขาเรียกว่าวางอะไรพ่อวางเสาบอก
เทพื้นเสา
ไปเทพื้นเทอะไรนะคะเพื่อ ให้ความพร้อมเวลาไปก็จะยกลงแบบง่าย วัดระดับลงระดับน้ำ เดี๋ยวไปบ้านเตาถ่านขากลับก็จะแวะดูนะคะ กระท่อมไม้ไผ่นะคะเพราะว่าเห็นยายลองบอกว่า
อยากได้
อยากได้นะคะก็เลยเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะคะอีกสักพักก็น่าจะถึงแล้วค่ะนะคะใกล้ๆนี่ค่ะบ้านเตาถ่าน บ้านที่คุณแม่เคยสั่งบ้านไม้ไผ่ไปไว้ที่บ้านไร่นะคะ นี่นะคะมาถึงแล้วค่ะเดี๋ยวแวะดูก่อนนะคะกระท่อมไม้ไผ่ อ่ะนะคะมาดูกัน <laughs> สองตายาย โอ้สวยจังเลย สวัสดีค่ะ
ไปตะไสเนาะ
<laughs> ไปดูบ้านนกดาวมาค่ะ ยังบ่ทันได้ก็เลยไปเบิ่ง
เบิ่งบ้านนอกดาวมาบ่
ค่ะ
อยู่ไสเนาะบ้านนอกดาว
เริ่มนกทา
ไทยเดิมนกทา
ค่ะ
มีทางเที่ยวนะ
ดีค่ะ โอ้งามนะบัดนี้เนาะแบบนี้แบบใหม่เลย
จ้าอันนี้แบบสั้น
โอ้แบบซานแบบนั่งเล่นเนาะ อันนี้หลังเท่าไหร่คะอันนี้
ตัวหลังตัวนี้ราคาอยู่ที่11,000จ้า
อ๋อค่ะ
ราคามันก็ต่ำลงมาอีก
เท่าไหร่สามี
หมื่น
อ้าว
มีคนอยากได้ก็เลยมาดูอยู่นะพ่อ
ก็เดี๋ยวสิสั่งมาทางนั้นน่ะ
ถ้ามีคนสั่งเดี๋ยวจะบอกให้เด้อจ้ะ <laughs> แล้วก็เอาที่นี่นะคะ ก็หลาย
มีราคาครับ
หลายแบบหลายสไตล์เนาะ
จ้ามีหลังน้อยหลังกลางหลังใหญ่
จ้า
ช่วงนี้ก็มี เขาจะเฮ็ดแล้วทาสีแล้วนี่หลังไผก็ได้
ค่ะ ลูกชายไปส่งบ้านบ่คะ
ลูกชายเห็นพันกันอยู่แม่นบ่
ยังบ่เห็น
เฮ้ย
ลูกเขยลูกสาว
ฮะ
ครับแม่
ถามหาแม่นบ่แม่นก็อยู่นี่ต้นไปไหน ไปไหนนะพวก
นี่นะคะ ถ้าใครอยากได้ก็นี่ค่ะทุกคน
แม่ขายบ่ขายสองนะ
ขี้วัวบอก
แม่นจ้ะ
โอ้ ขี้วัวสอบละ50ตอนนี้ฝนห้ำแล้วมั้ง
เปียกเป็นเปียก
เปียกเป็นเปียกแล้วว่าฝนตกห้ำ
นับเป็นนับ
อันนี้เหมือนของเราที่เอาไปบ้านนะคะ อันนี้ ก็ถ้าใครอยากจะสั่งแบบเป็นบ้านก็ได้นะพ่อ
ตัวนี้จะพันอยู่นะ
ตัวนี้7,000ตัวเล็ก3,500
อ๋ออันนี้ไม่ได้ใส่ไอ้นั่นเนาะค่ะไม่ได้ใส่ผ้ายางดำเนาะ
ไม่ได้ใช่ครับ
ถ้าใส่แล้วก็โบกเข้าไปอีกเนาะ
เดิมปกติเขาจะจังซี่นะ
อ๋อจ้ะ
ถ้ามีลูกค้าสั่งก็จังได้
อ๋อค่ะ
ยังบ่แล้วอยู่แต่
บ่แล้วล่ะ5 เดือนล่ะ
โอ้มันเฮ็ดยาก
มันฝนตกละว่าหัน
งานก็หลาย
<laughs>
แต่งาน
นี่นะคะ มีแต่หลังสวยๆนะพ่อ
อืม
ยายลองก็เดี๋ยวเพื่อนก็จะติดต่อเดี๋ยวค่อยโทรมาบอกนะคะ แต่ว่าเอาเป็นหลังที่แบบ สามารถนอนได้นะของแม่ลองนะเพื่อนอยากได้นะ
มีฝามีอะไรเรียบร้อยนั่นนะ
ค่ะ เหมือนของเราที่บ้านไร่เนาะ
จะถามอยู่
ค่ะ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องเดินทางไปศาลมุกดาหารเหมือนเดิมนะคะ
บ่ายโมงครึ่งแล้ว
สงสัยลุงน่าจะเข้ามาแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราก็ไปรอที่นู่นนะคะ รอจนกว่า ลุงแล้วก็ทีมทนายจะออกมานะคะ
อีก15 โลครับ
ค่ะ อีก 15 กิโลก็ถึงนะคะ อันนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ